เนื้อมาใหม่ๆ เลยครับ ตลาดแลงศรีธาตุครับ
ใหม่ๆ สดๆ เลยครับ
สดๆ ใหม่ๆ เลย มีครบทุกส่วนทุกสัตว์ เสือเป็นลิ้น อันนี้เป็นดีสดครับผม เดี๋ยวเราขอเพิ่นไปซิมนำจักหน่อยนะครับ สดๆ จากครกเลย ถามพ่อค้าว่าเพิ่นขายจั่งใด เพิ่นว่าเพิ่นบ่ขายว่าซั่นครับผม เพิ่นเอาไว้ถ้าแถมโดยเฉพาะเลยครับ ผู้ใดขอเพิ่นก็ให้ใส่ถุงให้เลย โอ้ย ได้การขนาดเลยครับ ดีสดๆ เลย เป็นยางตุ้ยตุ้ยเลยครับ โอ้ ได้การขนาดครับ นี่ครับ ขมจนยางเด้าเลยล่ะนี่ <laughs> ครกนี่แบ่งไปครับ หรือว่ามันมาเต็มครกเลยครับนี่
มาเต็มครกเลยซ้ำนี่
อ๋อ
มันแล้วแต่โต
ครับ
ห้างโตมันก็ใหญ่ ห้างโตมันก็น้อย ห้างโตก็
อ๋อ
ซ้ำ
ครับ
นิ้วโป้ง
เคยมีแบบสีเขียวนำบ่
มี
สีเขียวก็มีคือกันนะ อ๋อ ร้านนี้ก็เป็นเนื้อสดใหม่ทุกมื้อเนาะครับผม มีทุกชิ้นส่วนเลยครับ อยากได้ส่วนใดมาหม่องนี้จบครบในที่เดียวเลยครับผม ร้านนี้เพิ่นขายเฉพาะยามแลงครับผม ตลาดแลงประจำอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรครับ เบิ่งโลดครับ เนื้อบักพร้าว โอ้ เนื้อเสือฮ้องไห้ สุดยอดเลย แต่แซ่บขนาด มื้อนี้ได้รับเกียรติจากคุณพ่อตุ๋ยนะครับเนาะ บ้านโคกศรีครับ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรครับ มื้อนี้คุณพ่อเราสิมาเฮ็ดซอยจุ๊สู่ซิมครับผม ในการครับ บรรยากาศ
ผู้ละคำเด้อ
ผู้ละคำ ผู้ละคำ โอ้ มีฮอดสะดุ้งนี่ครับทางพี่ กำลังยก กำลังยก สะดุ้งใหญ่ครับ ยกย่อ ยกย่อ
มีบ่ล่ะปลา
ปลาอีหยังล่ะตัวนี้
โอ้ ตับหวาน 4 คูณ 4 ผู้ละคำหันหลังให้กันเลยดิ
ซิมยกผู้ละคำก็เอาดอก
ปื๊ด นี่ครับ เนื้อสดๆ ครับ
ว่าได้ 2 นิ้วก็ให้มึงมีแล้ว 150 หนึ่งหมอ
โอ้ ได้อีหลี อีหลี อีหลี อีหลีนี่แม่นผู้ใดบ่นี่ อีหลีติ ได้อีหลีแล้ว
อีหลีลูกเขาเจ้าอีหลีนี่
โอ้ ได้อีหลี
ไปใส่บาดนี่ปลาตัวนี้
คุณหมอครับ ปลาคุณหมอ
ไม่ใส่ถังนี่มา เดี๋ยวเมือบ้านนี่ปลาเค็ง
เอาครับ เดือนหงายอีกแล้วครับมื้อนี้
เดือนหงายที่ริมสระ
ริมหนองโคกศรีครับ
เฮาบ่ต้องให้มันหงายอยู่อันนั้น เฮาหงายอยู่ริมหนองโคกศรี
เอ้ย คักเลยครับ เฮาบ่มีถ้วยใส่แจ่วเด้อพ่อ เฮาจะได้เฮ็ดแจ่วใส่จานในมื้อนี้
เอาใส่จานนี่แหละ
ครับผม
จังลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง ลูกทุ่งเลย ตามมีครับ
ตาเขานุ่งแล้ว
นี่ครับ พริกป่นครับ โอ้ ข้าวคั่วหอมๆ ครับ
เดี๋ยวมันสิแซ่บอีหลีดินี่
แซ่บอีหลีครับ นั่นแหละครับ ว่าดีสดเลย โอ้ หยดปกๆเลยครับ ครับ น้ำปลาครับ น้ำปลา
เอาดอกขาวบ่หมอ
เอาหมดซุแนวแล้ว
หมอนี่มันบ่
จักหน่อยเนาะ
จักหน่อยครับ จักหน่อยก็ได้ครับ
ต้องถือกิน
เอาครับ เพี้ยต้ม ใส่เลยว่าหัวพุงอย่างดี ติดหวานมาหน่อยหนึ่ง
เนื้อดีๆ เอาขี้มาใส่
<laughs> จัดเลยพ่อ จัดเลย
ที่บ้านมันหั่นเนื้อบาดนี้
พริกเขาคือสิบ่หลายปานใดวะ
ใส่อีกก็ได้พ่อ พริกข้าวคั่วเฮานำลงไปๆ
มีแต่ขั่วใหม่
นี่ครับ น้ำลายแตก
มันจะกี่เดือนได้เด้อ
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวพ่อเปิดกุญแจให้
คำอยู่ดีมีแฮงครับผม
ไว้เตียง เงินนะ
สุดยอด สุดยอด
ไหน
ได้การ ได้การ โอ้โห
โอ้ย
น้ำวัน น้ำวัน
บอกเมียมึงบัดนี้ แต่งแต่กูอยู่
ใส่บ่เลยเฮาบ่แพง เฮาเคียงเฮาบ่ บ่อึด
จัง
ใส่อีก
ดึงเรือเข้ามาพุ่น กุญแจอยู่พุ่น กูเปิดให้พุ่น เอามา ดึงเรือเข้ามา
เอาบ่ได้มักเผ็ด
เอ้า พริก ซิมมึงดูอันนี้
จัดบ่กอบจัด
โอ้ย สุดยอดอีหลีบ่
เออ
มาแม่
อีหลีลูกไป
เฮ็ดหยัง
อันนี้เอานี่
เฮ็ดหยังมาซิมแม่
เมียกูจะขี่เรือ เมียกูจะขี่เรือลง
เฮ้ยพี่น้อง
โอ้โห บรรยากาศได้ครับ
โอ้ย ย่างเดาขม
บรรยากาศได้กับแกล้มดี เครื่องดื่มได้
เอาจังหน่อยเนาะ
มันก็สุดแล้ว เอาครับ คุณพ่อ น้ำชาเขียวเฮาดอก
มึงจะกูจะเป็นอะไรอะไรเขานะ
ปาด บรรยากาศ ริมน้ำริมเขา มันก็สุดตอนนั้นแล้วนี่ พ่อตุ๋ยโคกสีครับ
ได้การ ว่าพี่บาทจะได้ค่าตัว
นี่ตับ
นี่ตับหวาน นำเลยพ่อ
โอ้ แซ่บๆ ว่าแม่นบ่เคยพ้อบ่ฮึ
มันยังสะเม็นยึกๆอยู่เด้ตอนใดมา
เมียตำแต่แจ่วปลาแดกบ่ใส่ผงชูรสให้กิน
ก็บาปแล้วเนาะ
สภาพล้วนๆเนาะ บ่ใส่ผงชูรส
โอ้ เป็นเกียรติกับลูกเต้าหลายครับมื้อนี้ ในการเลย
บุญบ่หลายสามบ่ยอมเลยมาฝากกันเนี่ย ความหมาย
บ่ได้พอแล้ว โอ้ย ยังเหนียวตุยๆอยู่อยู่
โอ้ ยำมึงดูหวานไปเลย ขมๆ มันแม่นบ่แม่น มันบ่แม่นขมดิ หวานไปเลย
หวานไปเลยนะครับ
ปาด มันโดนหน้าน่ะ
ในการ โคตรน่ะ ตับหวานนี่ดิ ปุดปัดปุดปัดเลย
อ๋อ มันก็แซ่บแหละ สุดยอดเลย ขม
แซ่บอีหลี ขมดีไหม
เนาะ ขมดี
ขมหวานเลยป่ะ
เขาว่า คนบอกว่าเกรงใจมาฮอด บ่อยู่ บ่อยู่ สิไป สิไปเนาะ บัดนี้ได้ไล่ไปเนี่ยบัดนี้เราจังเป็นหมู่เป็นพวกเขาได้ ครับผม หมู่พวกกันเนี่ย
บ่ไป บ่ไปก็ได้กันปอก
กันน้องสาวข่อยมานี่
ปอกเนื้องัวบ่ไปก็ได้
กูสิซื้อให้มึงดอกไปหาเมียมือป่าน โอ้ บ่ซื้อปลานิลกูมี ปลานิลกูหลายอยู่
โอ้ย ปลานิลก็สั่งมันอยู่นะ
เอาแล้ว บ้า ติดแหเด้อ โอ้ ติดด่าง ด่าง 12 เส้นพุ่นเด้อ
เดี๋ยวหันหน้าเรือได้
มากับปลาสา
บ่ได้ลาก
โอ้ พริกสดออกดังหินๆ นี่เดียว
ขมเลย ขมออกดัง มึงใส่หยังวะ ขมออกดังคือน้องเขาว่าอยู่ดิ
คุณพ่อเรา
คือว่า
มันเป็นร้านอาหาร อยู่อ่ะดิ
มึงดูเอา ธรรมดามันจะออกงานเห็นเนาะ ผู้ใดเนาะ
เอากล้องเลย
วิวดี วิวดี บ่มีปัญหาดอก อยู่บ้านศรีฐานนี่มันสุดยอดแล้ว
สุดยอดเลยครับ สุดยอดผู้พุ่นแหละ สุดยอดผู้โน่พุ่นแหละ
โอ้ แซ่บเด้อ
แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ในการ
แซ่บบ่ว่าแซ่บดิ ย่องๆ ดิ เตะดิ
เอา เฮ็ดจั่งใด๋สิ มันแซ่บครับ
มันแซ่บ มันขมถึงไหมบีสด
แซ่บ
วางซั่นตัว ขมปิดเลย
แซ่บกระด้า บ่แซ่บกระด้า โอ้โห
เอาบาด เป็นจั่งใด
คักอีหลี คักอีหลี
บอกอยู่ กูต้องไปแม่งเลยตึกงาน ร้านเขาว่าถึงเมื่อกูสิสั่งแจ่วฮ้อน สั่งหยังมา มึงเอาปลา เอาปลาตาตำมาคั่วนี่ จุ่มเลยนะ
เที่ยว
จังว่าบอกลูกบอกหลานเขา บุญวาสนาบ่มี บ่ได้มานั่งหม่องสิ
แต่งเอาพุ่น ไปทางพุ่น ไป
พุ่นแล้วครับ เห็นบ่พุ่น คุณแม่เพิ่นล่องเรือน้อยลอยลมพุ่น
ล่องเรือน้อยลำบักใหญ่เลย
ขี่เฮือไปเล่น
บ่อยากได้หน้าดอก
ชมบรรยากาศครับ
มาเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งทางหลังอยู่แต่ใหญ่เนาะ แม่นบ่
แล้วเราหยองเมียเราออกสื่อแล้วครับ
บ่ เมียหมอนี่ซ้ำสองนิ้วเนาะทางหลังมันเนาะ จ้อยจ้อย เรียกเมียแม่
มันไปทางหน้าเหมือนตัวหำ
ใช่ เราบ่ได้เลยจังหวะนี้
ใ
ช่ เราบ่ได้เลย
ไปทางหน้าเหมือน
หน้าตาหล่อๆ คือดีๆ ก็เป็นเนาะ
หน้าตา
มาดีใจน้ำหมู่กันหมู่
โอ้ย คนเอิ้นมาโลดดิ คันว่ากินมันมักเลยดิ
เออ สุดยอดครับ
ลุกใส่อีกก็นะ
จัดเต็มครับ พี่น้องเอ้ย
เอาลูกโดดจักลูกก็นะ
เห็นแล้วเหงื่อแตกไปถ่าเลยครับ
เอามันดีดี มันเป็นคนดีดีบอกเนี่ย
อื้อหือ หวานจุ๋ยๆ อื้อ ได้การครับ ได้การครับ
โอ้ น้ำลายแตกว่ะ คุยกัน
เออ เฮาเฮ็ดแจ่วแต่รสจัดมาโดนแล้ว มื้อนี้ได้มาพ้อแจ่ว ถ้าไปเป็นรสลองซองดีไหม อำลำดีไหม ได้การขนาดเลย ผมเลยสิบ่ค่อยอยากคาวนะพ่อเนาะ มีแต่คาวเดียวเบิด
คาวเดียวเบิด
คาวเดียวเบิดเลย ภูมิปัญญาผู้เฒ่าเก่าเฮาพากินเนาะ ทางวิทยาศาสตร์นี่ ไอ้น้ำดีนี่มันมีส่วนไปซ่อยย่อยไขมัน แล้วก็เฮ็ดให้เจริญอาหาร โอ้ คนอีสานนี่จะมันเก่ง เขามาเฮ็ดแจ่วกินกับลาบ เอาไปใส่ลาบใส่ก้อย แน่นอนอีหลี อื้อหือ แซ่บ แต่ยังบ่ทันปิดคลิปแบบ บ่ทันปิดคลิปดอก เก็บบรรยากาศไปเรื่อยก่อน รายการมื้อ
นี้เขาเจ้าแข่งม้าเด้ตะกี้ สมัยก่อนนั่น สมัยก่อนเขาเจ้าแข่งม้าเด้
หม่องเป็นน้ำเนี่ย
หม่องเป็นน้ำ มันตอนนั้นน่ะ มันสิหมดน้ำเด้ หมดน้ำบ่มีหยัง
ฮอดหน้าแล้ง
ฮอดหน้าแล้งบ่มีหยัง
ซุมื้อนี่ ซุปีนี่ก็ยามแล้งมามันก็บกลงไปเบิดเลยบ่
มันก็บกลงหมดคือกัน นี่ไฮ่นาเด้นี่
ไฮ่นา
ผู้ซอยเพิ่นเฮ็ดนาเด้นี่ เฮ็ดนาปังแหม บ่ก็ว่าคุยเนาะ บ้านนี่มันอุดมสมบูรณ์
ครับ
ปลาก็มี
แม่นแม่นแม่น ปลาก็มี ผู้สาวก็งาม แนวกินก็แซ่บ มาแล้วครับ พระฤาษีของข่อยมื้อนี้
โอ้ย เพิ่นเลี้ยงไว้เยอะ
มื้อนี้มาหาหม่องกันถ่ายคลิป หาบ่ได้ มาพ้อพระฤาษีอยู่ในอาสมใจดี
เพิ่นได้ปลาลูกคอก
โอ้
ไม่รู้แหละ
เฮ้ย อันนี้เอาไปหมก เอาไปปล่อย
เอาไปปล่อย
นั่นแหละครับ นี่แหละครับ ที่มาของพระฤาษีครับ ใจดีครับ นี่สุดยอดเลยครับ บ่ธรรมดาเด้ครับ เบิ่งสร้อยพระฤาษีโลดพุ่นน่ะ เส้นบักใหญ่ โอ้ย
ดึงก็บ่ขาดง่ายได้
ห้อยฮอดหลวงปู่ทิมของแท้
อย่าว่า ไม่ห่างกับมักเด้
ได้การ ได้การครับ
คันนักเรียนผู้ใดบ่มีค่าเทอมก็โทรมา
เนี่ย เป็นไง เป็นไง พระฤาษีใจดีครับ เออ พระฤาษีใจดี มายามโลดอาสมนี่ดิ
มาเลย ได้ตลอด
ได้เสมอ
บ่ต้องห่วงหยังมา
เออ ดีครับ พิกัดหนองโคกสี บรรยากาศดีครับ
มันคือหันหน้านี้คือสั่งกูแท้
เออ ฮักกันแพงกันจะได้มาอยู่นำกันครับผมพี่น้องนี่ คลิปนี้มาโดยบังเอิญ
เนาะ ขอให้โชคให้หมาน
ครับผม
ให้ร่ำให้รวย ได้ยอดไลค์หลายมาใหม่ ให้พี่น้องสนับสนุน ขอพี่ขอน้อง
ให้พี่น้องฮักพี่น้องหอม
สถานที่นี่เต็มใจ บ่อิหยังมาแต่ได้ตลอด ขอให้โชคหมานเนาะ อันนี้ผู้ใหญ่ตุ๋ย หมู่พวกกัน
อย่าว่าผู้ใหญ่ซ่อมเฒ่าโพด
นี่ไอ้ตุ๋ย ไอ้ตุ๋ย
เออ ไอ้ตุ๋ย แต่ใหม่ยังฮักกันเนาะ เถียงนาเฮาเบิ่งดูเอา แต่ใหม่นี่กอดกัน
กอดแล้วว่ามันสิ
เสร็จแล้วครับ คลิปนี้ก็เด็ดๆ อีกคลิปหนึ่งครับผม จังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแฮงใจให้เพจให้ช่องบ่าวบอยซอยถี่หน่อยเด้อ มื้อนี้ยอมรับเลยว่าฟลุกแล้วก็มีวาสนาได้มาคุณพ่อผู้ช่วยนะครับ ฝากนะคุณอดีตคุณพ่อผู้ช่วยสองสมัยซ้อนครับผม
หายากอยู่ดิ
ตำให้จักบาทเนี่ย ตำ ตำ ตำจักบาทเนี่ย
ครับ อยู่ดีมีแฮงครับ อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮงครับผม อยู่ดีมีแฮง
ตำ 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 ตำ
ตำจอก ตำจอกวะ
ครับ โอ้ เป็นเกียรติเป็นศรีลูกหลานหลายครับ โอ้ อยู่ดีมีแฮง
อาจจะได้เห็นอีกคลิปต่อไปกัน พี่น้องสนับสนุนลูกหลาน บุญวาสนาจังได้พ้อกัน
มาพ้อพระฤาษีใจดีครับ เดินดงหลงป่ามาครับมื้อนี้ ฝากกันได้พี่น้องเด้อ ทั้ง TikTok Facebook YouTube ชื่อเดียวกัน บ่าวบอยซอยถี่ มื้อนี้เฮาอำลาพาจากกันไปแต่เพียงเท่านี้ มื้อหน้าสิมาใหม่หม่องนี้ละ
เดี๋ยวมื้อแลงสิกดเบิ่งอยู่มื้อแลง
ครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
หั่นตะไคร้ได้วะนี่
ต้องสับครับ หั่นบ่ได้ ต้องสับตะไคร้ครับผม
เป็นได
ยกมือบ่ายนะ ยกมือบ่ายนะ
บ๊ายบายครับ ผมเจ้าของสถานที่มาได้ตลอด ช่วยสองสมัย
สีฟ้าเด้อนี่พี่น้องเอ้ย สีฟ้าเด้อ บ่แม่นสีน้ำเด้อนี่
บอกจากหัวใจไม่เคยรักใครแต่มาหลงรักเธอ